ที่พี่น้องมื้อนี้ไปเที่ยวห้างเดอะมอลล์บางแคกันพี่น้องนี่แหละ น้องพามาเที่ยวมื้อนี้พี่น้องอันนี้น้องเขยครับน้อง
บอกมัน
น้องเมียพี่น้องเพิ่นพามาเที่ยวห้างเดอะมอลล์บางแคไปเข้าไปเบิ่งนะกันพี่น้องมื้อนี้ เป็นจังไดมื้อนี้
ไปนี่บ่จ๊ะ
โอ้นานเลยผมเพื่อสิได้มาพี่น้อง นี่แหละกำลังสิ ขึ้นลิฟต์พี่น้อง
ไม่ว่ามันดอกมันจะแม่งมัน
สิขึ้นลิฟต์สิขึ้นชั้นสาม
ว่ามันบ่ได้ควรเป็นบ้า
ไป เดี๋ยวกันลังรอลิฟต์อยู่พี่น้อง
ใครแพงเขาพวกเขาก็แพงเขาเบิด
รอลิฟต์ ลงมาอยู่
อย่าไปเสือมันเด็ดขาดแม่กระยาย
อันนี้กันน้องเมียพี่น้องไอ้น้องเขย
ไอ้กระ ว่ามันบอกแม่มันอย่างว่ามันอ่ามาใครมานี่บอก
เพิ่นพาไปเที่ยวมานี่ อันนี้ก็หลานซ้ายพี่น้องเบิ่ง
นี่บอก
<laughs> หลานชายบ่าวแจ็กบ้านนาพาเพลินเข้าลิฟต์
เขาไปถือซ่ามันดอก
กำลัง
นี่บอก
เข้าลิฟต์พี่น้อง อืม
เบิ่งเบิ่งมันในเด้อเดี๋ยวกลับเมื่อสิมาเอามัน
เออ
อ้าวถึงเลยเหรอ
อ้าวถึงแล้วไป
ไป
ยัง
ขึ้นชั้นไหน
ยัง
ชั้นสามชั้นไหน
ไปไปไป
ใช่ให้แก้ว
พูดต่อไป แก้วไหน
ไปไปกระทบ
โอ้ เนี่ยกำลังขึ้นลิฟต์พี่น้อง ไป กำลังลงไปไปชั้นไหนแล้ว ไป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 ออกจากลิฟต์ ไป
เดี๋ยวมันสิขาแล้ว
โอ้เพิ่งพี่น้อง <laughs> เออ กำลังย่างเล่นห้างเดอะมอลล์บางแคเลยพี่น้อง มื้อนี้น้องเขยเพิ่นว่างเพิ่นเลยพามาเที่ยวพี่น้อง นี่แหละน้องเขยบ่าวแจ็กบ้านนาพาเพลินพี่น้อง เพิ่นเข้าไปเที่ยวข้างใน โอ้ยป้ากับหลานมันอย่าหลงกันบ่น <laughs> มื้อนี้มาเที่ยวห้างพี่น้องห้างเดอะมอลล์บางแค เบิ่งสิพาเขาไปพุ่นแหละบ้านผีสิง
ไม่ได้แล้วต้องเขาเต้นได้
ฮะ เออเดี๋ยวไปเรื่อยๆอ่ะ
แล้วไปไหน พูดในจ้าไปทางไหนเว้ย ตอนหน้า
นั่งกินนี่เหรอ อ๋อ
เสียงดังมองแน่
<laughs> อ่าดูไอ้เพื่อนมันรักป้ามันโอ้
เออมันรักเว้ยมัน
<laughs>
บ่เฮาเฮาบ่หักเพิ่นละบัดนี้
โอ้
โอ้ยเฮ้ยกลับไปทางไหน
อ่า
หัว
น้องเคยเพิ่น น้องเคยเพิ่นไปรอเอาไข่ เค เอฟ ซี อยู่พี่น้องไข่ เค เอฟ ซี
สิบ่เอานำกันตลอดชีวิต
โอ้ย <laughs> แจ็คบ้านนาพาเพลินพี่น้อง นี่น้องเมียบ่าวแจ็กบ้านนาพาเพลินอันนี้เมียบ่าวแจ็กบ้านนาพาเพลินนี่แหละ
เมารถ
เมาแอเมาแอเหรอคะ
พี่สาว พี่สาวเพิ่นโอ้ย
ไส้ไส้สำคัญเลยไส้ไส้สิบเอ็ดเนี่ย
อ่า <laughs> อันแม่บ้านบ่าวแจ็กบ้านนาพาเพลินเมาแอพี่น้อง เพิ่นบ่เคยเข้าห้าง อ่าบ่เคยเข้าห้างเลยเมาแออืม นี่แหละห้างเดอะมอลล์บางแคพี่น้อง
เอาหน้าบอกก่อนจ้ะ
แค่ดีแค่จ้าไอ้เฮ้ยไปต่อแถวเลยจ้า
รอรอรอ
เออ
มาเราเคยไปต่อแถว
ฮะ
เออรอเอาแก
เกิดเดือนอะไรก่อนเดือนสลาบอก
ไป
วันเกิดเดือนไหน
นี่แหละน้อง
เออ
จักจักปี
น้องเมียบ่แจ็คบ้านนาพาเพลินพี่น้อง
วันวันวันเกิดอีเฟิร์นวันที่สามพฤศจิกาคอยมาหาหมอนำเด้
เพิ่นมาเลี้ยงไก่ เคเอฟซี มื้อนี้
มันจักปีบ่
กินไก่ เค เอฟ ซี อยู่ในมอบางแคพี่น้อง
เออ
มื้อนี้พาหลานเพิ่นมากินไก่
แซ่บ
เค เอฟ ซีน้อง
เออ
น้องเมียเพิ่นพามาพี่น้อง
เออ
แต่ว่าน้องเขยเพิ่นพาไปไปทางไหนเลยก็บ่ฮู้
<laughs>
มีแต่น้องเมียเพิ่นถ่ายให้พี่น้องเอ้ามามากินไก่
เออ
เค เอฟ ซี นะคะเด้อพี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้
เออ
เบิ่งบ่แจ็คบ้านนาพาเพลินสิ เสียที่บ่มีข้าวเหนียวพี่น้อง
เออ
<laughs> ถ้ามีข้าวเหนียวกินสิแซ่บอยู่
เออ
ประมาณสามนาทีเด้อ อ่ะอืม แซ่บพี่น้องแซ่บขนาดนี้
พูน
อืม เกิดได้ไงมากพี่น้องอย่าปรับบ่แจ็คบ้านนาพาเพลินนะเคยกินไก่
พูน
เคเอฟซี
ให้เราเข้ากล้องให้เราเข้ากล้องพี่พี่ลีอะ อืม
อ้าวก็ถ่ายเอานี่แหละ
เออ
น้องเขยบ่แจ็คบ้านนาพาเพลินพี่น้อง
ร้านอายคนเลย
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องเลยเพิ่นจัดไปเต็มที่
<laughs>
อืม
ฮะ <laughs> เฟิร์น
เนี่ย
เฟิร์น
พี่น้อง
เออ
เดี๋ยวอย่างเงี้ยเกิดได้ไงมาบ่เคยกินไก่ เค เอฟ ซี จักเทื่อ
<laughs> อ่า
ลองมากินลองเมืองนอกคนพามากินพี่น้อง
แซ่บหลายๆเนาะ
อ่าแฮ่แฮ่ อืม
<clears throat> มาเด้อพี่น้องเด้อมากินกับเอฟ
อืม
ซี เด้อ นี่
เดี๋ยวที่บ่ได้ข้าวเหนียวมาพี่น้อง
<clears throat> เออ
ไปข้าวเหนียวมาเป็นกอง
เออ
กินไก่ เค เอฟ ซี
ได้เลยเอา
อ่า
ให้มากินไปไก่กินได้ไหม
ยายกี่นาทีพี่ใหญ่เอาจักนาที
สาม
พอบ่
อืม
จักบ่ได้จักนาทีเลย
จากใกล้ที่สามบอก โอ้โหแซ่บดีพี่น้องไก่ เค เอฟ ซี แจ็คพันนาพาเพื่อนพัดแต่เขามากรุงเทพบ่เคยกินไก่ เค เอฟ ซี เกือบพี่น้อง
กินแต่ข้าวเหนียวกับปลาแดกเลย
แกงหน่อไม้
<laughs>
อืม
อ่า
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 นี่แหละน้องเคยบอกแจ็คน้อง
อ่า
ต้นแก้วบอกเพื่อน
อ่า เออ
โอ้ ร้าน
เออ
ร้าน
<laughs> เฟิร์นนั่งดีๆ
พอแล้วนะ
พอเลยบอกแม่
พอไหม
เดี๋ยว สบายดีพี่น้องคนเห็นคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเป็นกำลังใจให้ บ่าวแจ็คบ้านนาพาเพลินในคลิปต่อไปพี่น้องสบายดีจ้า